ที่ JAIRUK CLINIC นะครับก็จะเน้นเรื่องของการปรับรูปหน้าโดยที่ไม่ศัลยกรรมนะครับโดยหัตถการที่โดดเด่นแล้วก็มีคนมาปรึกษาทำเยอะที่สุดนะครับก็คือการปรับรูปหน้าด้วยฟิลเลอร์เพราะว่าเห็นผลทันทีนะครับเปลี่ยนแปลงเยอะแล้วก็อยู่ได้นานครับผม
สวัสดีครับ หมอพลนะครับ แพทย์พลเผ่าบุรพรัตน์นะครับ เป็นแพทย์ประจำที่ JAIRUK CLINIC ครับ ส่วนตัวนะครับผมชอบใช้ฟิลเลอร์ในการเก็บเรื่องของกรอบหน้าแล้วก็บริเวณ lower face นะครับ เพราะว่าผมเชื่อว่ากรอบหน้าที่ดีนะครับจะมีชัยไปกว่าครึ่ง แล้วก็ทำให้ดูเด็กแล้วก็ดูผอมลงได้ด้วยครับ
안녕하세요 ใจรัก피부과 최선희 원장입니다 สวัสดีค่ะหมอซอนฮีนะคะ ก็เป็นหมอประจำที่ JAIRUK CLINIC ค่ะ ส่วนตัวของหมอเองเนี่ยชอบฉีดฟิลเลอร์หน้าแก้มนะคะ หรือว่าฟิลเลอร์แก้มส้ม ซึ่งบริเวณนี้เนี่ยจะเป็นบริเวณที่ถ้าเราฉีด support ดีๆ จะช่วยในส่วนของใต้ตาได้ด้วย แล้วก็จะช่วยยกให้ร่องแก้มดีขึ้นด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ หมอลินนะคะ แพทย์หญิงวลินทร์สันติรัตน์ค่ะ จะเป็นแพทย์คนใหม่ประจำ JAIRUK CLINIC นะคะสำหรับหมอเองเนี่ยสไตล์ในการฉีดส่วนใหญ่ก็จะประเมินเน้นให้เกิด balance ของใบหน้าคนไข้แต่ละคนเป็นหลักก็คือฉีดให้เหมาะกับรูปหน้าของทุกคนก็จะเน้นให้มันเป็นธรรมชาติดูไม่โป๊ะจับไม่ได้ว่าไปเติมอะไรมาไม่ได้ฉีดจนผิดธรรมชาตินะคะ
สวัสดีครับหมอนิ้งนะครับนายแพทย์ธนพัฒน์ธนสมบูรณ์นะครับเป็นแพทย์เสริมความงามแล้วก็ปรับรูปหน้าประจำ JAIRUK CLINIC ครับถ้าชอบฉีดเน้นในเรื่องของการแก้ไขปัญหาโครงสร้างนะครับโดยเทคนิคที่ใช้ก็จะเป็นเทคนิค Thiology Lifting เพราะว่าฉีดฟิลเลอร์เนี่ยเพื่อยกพยุงใบหน้าด้วยนะครับย้อนวัยแล้วก็ทำให้หน้าดูเด็กขึ้นอย่างเป็นธรรมชาตินะครับโดย area ที่ฉีดเนี่ยสามารถฉีดได้ทั่วหน้าเลยนะครับก็ตั้งแต่ area พื้นฐานอย่างเช่นพวกใต้ตาหน้าแก้มร่องแก้มแล้วก็พวกคางแก้มตอบนะครับแต่จะมี area พิเศษที่ยากเป็นพิเศษอีกเช่นบริเวณหน้าผากจมูกเปลือกตาบน jawline เพื่อการเก็บยกกระชับใบหน้าที่สมบูรณ์แบบมากขึ้นแล้วถ้าใครนะครับอยากปรับรูปหน้านะครับด้วยฟิลเลอร์หรือว่าอะไรก็ตามนะครับก็ลองมาปรึกษาแพทย์แล้วก็ทีมแพทย์ของ JAIRUK CLINIC ก่อนได้นะครับผมนี่
ถ้าฟิลเลอร์ต้องใจรักนะคะ
ถ้าฟิลเลอร์ต้องใจรัก